นัทมีเรีย อั้มอธิชาติ สุดภูมิใจลูกสาวน้องฟ้าโปรด เล่นละครเวทีเรื่องแรก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่รักสาย healthy นัทมีเรีย อั้มอธิชาติ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่ยิ่งคบก็ยิ่งสุขภาพดี เพราะทั้งคู่ชอบออกกำลังกาย และถึงแม้ว่านัทมีเรีย อั้มอธิชาติไม่มีลูก แต่ทั้งคู่ก็ได้รับน้องฟ้าโปรดมาเป็นลูกสาวบุญธรรม โดยน้องฟ้าโปรดเป็นลูกสาวของญาติคนสนิท ที่ทั้งทางด้านนัทมีเรียและอั้มอธิชาตินั้นรัก น้องฟ้าโปรดราวกับว่าเป็นลูกแท้ๆเลยก็ว่าได้ ล่าสุดทางด้านนัทมีเรียสุดภูมิใจลูกสาว น้องฟ้าโปรดได้เล่นละครเวทีครั้งแรก แฟนฉัน The Musical ซึ่งทางด้านอั้มอธิชาติ และนัทมีเรีย ก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจลูกสาวด้วยกันทั้งคู่ โดยนัทมีเรียได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า คนเก่งของมามีภูมิใจในตัวหนูนะคะ ดีใจที่หนูได้ทำในสิ่งที่ชอบ และเห็นถึงความตั้งใจและความสุขที่หนูมี ขอให้หนูเรียนรู้และพัฒนาตัวเองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะคะ Love you my love ฟ้าโปรด แม่แตนก็เก่งมากสู้ๆนะแม่ #ฟ้าโปรด #แฟนฉัน The Musical